ใครที่กำลังรอ Toyota C-HR 1.8 Mid ปี 2019 สีเทายอดนิยมต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดคันนี้เด็ดขาดนะครับผมไมล์น้อยครับแค่ 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับ สภาพเดิมทุกจุดนะฮะ รุ่นรองท็อป ออปชั่นจัดเต็ม ราคาเพียง 499,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 8,400 บาทเท่านั้นครับ วันนี้ผมจะพาไปดูรอบคันแบบละเอียดเลยนะครับ ทั้งภายนอกภายในออปชั่นจัดเต็มครับ ห้องเครื่องแล้วก็จุดเด่นที่คุณไม่อยากพลาดนะครับผมรับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมครับไม่มีชนหนักจมน้ำหรือว่าพลิกคว่ำมาแน่นอน จะกดข้ามนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปเต็มพร้อมกันเลยนะครับผมแล้วจะรู้ว่าทำไมคันนี้ถึงน่าจับจองเป็นมากที่สุดเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูรถเข้าใหม่จากเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์กันนะครับผมคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถที่น่าจับตามองมากๆนะครับเพราะเป็น Toyota C-HR 1.8 Mid ปี 2019 รุ่นรองท็อปสีเทายอดนิยมเลยครับหลายๆ คนถามหากันอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมสดๆร้อนๆเลยเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับยังไม่ได้ล้างหรือว่าปรับสภาพอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับจะพาไปดูแบบสภาพแรกรับว่ารถคันนี้นะเดิมขนาดไหนนะครับผมสำหรับราคาวันนี้อยู่ที่ 499,000 บาทครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ 8,400 บาทเท่านั้นครับมาเริ่มดูกันที่ด้านหน้าตัวรถกันก่อนนะครับผม สำหรับดีไซน์กระจังด้านหน้านะครับก็จะเป็นดีไซน์ทรงสปอร์ตแบบนี้เลยสีดำนะฮะดุดันแบบนี้เลยนะครับผมตัวไฟหน้าเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมสภาพโคมไฟยังใสยังสวยมาพร้อมไฟ Daytime Running Light ครับแล้วก็ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกก็มีติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะเดิมๆจากโรงงานเลย ตัวกันชนด้านหน้าสภาพสวยครับไม่ได้มีรอยชนหนักนะฮะหรือว่าไม่ได้มีรอยทำสีรอยแกะรอยซ่อมใดๆมานะครับผมด้านหน้าเขาจะมีเซ็นเซอร์นะฮะด้านหน้าทั้งหมด 4 จุดนะครับผมถือว่าระบบความปลอดภัยแล้วก็ออปชันเนี่ยจัดมาให้แบบค่อนข้างแน่นๆเลยสำหรับตัวรองท็อปคันนี้นะครับผมตัวฝากระโปรงครับเดิมๆครับไม่มีร่องรอยการแกะนะหรือว่าร่องรอยการทำทรงทำสีใดๆมานะฮะเพิ่งเข้ามาใหม่จริงๆนะฮะขนาดสติกเกอร์จากหน่วยงานเดิมนะตรงนี้นะยังไม่ได้ลอกออกเลยเพิ่งลอกออกไม่ใช่ว่ายังไม่ได้ลอกออกเพิ่งลอกออกไปนะครับผมยังไม่ได้ผ่านการล้างน้ำเก็บงานเก็บรายละเอียดใดๆเลยนะสำหรับคันนี้ให้ดูสภาพแรกรับแบบนี้กันเลยนะครับผม นะฮะสำหรับตัวด้านข้างนะครับตัวถังเนี่ยผิวพรรณตัวรถเนี่ยเป็นสีเทานะฮะแสงแดดส่องเนี่ยเราก็ดูหรูหราเลยนะครับผมเนี่ยฮะสภาพสวยเส้นสายเหลี่ยมสันต่างๆ ยังคมยังสวยเหมือนเดิมนะครับผมได้พร้อมล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับเป็นแม็กแบบ two-tone ปัดหน้าเงาแบบนี้นะครับผมขอบ 17 นิ้วนะฮะแล้วก็ระบบดิสเบรก4ล้อ ส่วนตัวยางเป็นปี 2022 นะเดี๋ยวก่อนส่งมอบจะมีการเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นครบชุดแน่นอนครับผม นะฮะตัวซุ้มล้อก็ตกแต่งสไตล์ SUV แบบนี้นะครับผมด้านข้างก็มาพร้อมกับตัวนะฮะกันกระแทกด้านข้างนะฮะสภาพสวยๆแบบนี้เลยทำให้ตัวรถเนี่ยดูบึกบันแล้วก็ดูบึกบึนนะฮะแล้วก็ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับผม กระจกมองข้างนะครับมาพร้อมไฟเดียวนะครับปรับพับไฟฟ้านะครับแล้วก็ พับเข้ากางออกแบบอัตโนมัติใช้งานได้สะดวกมากขึ้นนะเวลาเราล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถครับผมติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะประเมินจากสายตาเนี่ยน่าจะเป็นประมาณสัก 60 รอบคันด้านหน้าสัก 40 นะครับผมนะฮะสำหรับมือจับประตูเนี่ยจะได้เป็นกุญแจแบบ Smart Entry นะฮะสามารถปลดล็อกรถที่มือจับประตูได้เลยนะครับผมกุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทนะครับหน้าตากุญแจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่นะครับผมมาถัดมาดูในส่วนของรายละเอียดของภายในกันบ้างนะครับ สำหรับภายในเนี่ยปลอดห้องโดยสารมาเนี่ยจะได้เป็นโทนสีดำแบบนี้นะฮะเบาะหนังสีดำครับสภาพยังฟูๆแน่นๆแบบนี้เลยนะฮะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะฮะทั้งเบาะผู้ขับขี่เบาะผู้โดยสารเช่นเดียวกันนะฮะยังฟูยังแน่นไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับผมซื้อไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยครับ ตัวคอนโซลเนี่ยก็สภาพสวยงามครับไม่มีซีดไม่มีจางจากการตากแดดหรือว่าการดูแลรักษาไม่ดีคันนี้ถือว่าดูแลรักษาได้ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ได้ฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็ให้ได้ดูระบบต่างๆของตัวระบบรถคันนี้กันหน่อยนะครับผมมาลองสตาร์ทกันตัวปุ่ม push start จะอยู่ที่ขวามือพวงมาลัยตรงนี้นะครับผมเราต้องเหยียบเบรกแล้วก็กดสตาร์ทนะครับผมโดยที่กุญแจอยู่ในภายในตัวรถแบบนี้นะครับผม นะครับดูในส่วนของรายละเอียดแล้วก็ออปชันต่างๆอย่างที่ผมแจ้งไปเป็นตัวรองท็อปออปชันจัดเต็มครับนะฮะได้ในส่วนของตัวจอกลางตรงนี้ นะฮะแบบนี้ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับกล้องถอยนะฮะเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะครับเวลาเราเข้าเกียร์ถอยจะมีเส้นสายการกะระยะให้นะครับแล้วก็ตัวแอร์เนี่ย เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับแบบแยกซ้ายขวาอิสระด้วยนะครับผมนี่ครับสามารถแยกอุณหภูมิได้นะเป็น Dual Zone นะฮะมาพร้อมกับตัวเกียร์อัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับผมตัวนี้ก็จะได้มาพร้อมกับตัวเบรกมือไฟฟ้านะฮะแล้วก็ในส่วนของ auto brake hold มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัว C-HR ตัวรองท็อปคันนี้นะครับผมนะฮะพวงมาลัยสวยนะครับไม่มีร่องไม่มีร่อนนะฮะตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์เป็นพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับพร้อมระบบ cruise control นะครับล็อกความเร็วอัตโนมัตินะฮะแล้วก็สามารถรับสายวางสายนะฮะปรับในส่วนของระบบเครื่องเสียงแล้วก็หน้าจอเรือนไมล์ที่พวงมาลัยได้เลยครับผมแล้วก็แน่นอนครับตัวรถเนี่ยสภาพสวยงามนะเป็นรถที่หมดสัญญาเช่านะครับของหน่วยงานนะครับมีประวัติการเข้าศูนย์โตโยต้าตลอดด้วยนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเช็คศูนย์มาครั้งล่าสุด 61,000 กิโลเมตรที่ผ่านมาตอนนี้เลขไมล์นะฮะจะอยู่ที่ 64,000 นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูการเข้าศูนย์ตัวนี้ 71,000 นะฮะก็คือให้เข้าครั้งต่อไปแสดงว่ารถคันนี้เช็คมาล่าสุด 61,000 เพราะว่าทุกๆ 10,000 โลนะฮะต้องเอาเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดทุกระยะคันนี้ก็นะฮะประวัตินะดูแลดีนะแล้วก็เข้าศูนย์ตลอดนะตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจนแน่นอนครับสำหรับคันนี้ครับผม นี่ครับสำหรับสภาพแผงประตูนะฮะเดิมๆเลยครับไม่มีช้ำไม่มีโทรมเลยนะครับผมกระจกได้เป็นระบบไฟฟ้าออโต้ให้ทั้ง4บานเลยนะครับนี่นะออโต้4บานเลยที่วางแขนวัสดุหนังบุนุ่มอย่างดีนะฮะตกแต่งด้วยแผงประตูที่เป็นสีน้ำตาลสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ตามซอกประตูครับ น็อตไม่มีขยับนะฮะน็อตไม่มีแกะจุด mark สีโรงงานอยู่ครบครับผมนะฮะสีเดิมๆโรงงาน ไม่มีร่องรอยการขูดขีดใดๆนะฮะสติกเกอร์เดิมโรงงาน ไม่มีทำทรงทำสีมานะให้ดูแบบละเอียดแล้วก็ชัดเจนตรงไปตรงมา คันนี้ต้องขออนุญาตย้ำอีกทีนะฮะรถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ผ่านการปรับสภาพหรือว่าทำสปาใดๆเลย นี่คือสภาพแรกรับของตัวรถนะฮะที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสภาพถือว่าสวยงามแบบนี้เลยนะครับสามารถมือเปิดประตูด้านท้ายของตัว C-HR สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ตัวรถดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับผม นี่ครับห้องโดยสารนะครับผมได้เป็นเบาะหนังสีดำ เบาะด้านหลังเนี่ยถือว่าสภาพสวยงามถ้าไม่ได้โดนการใช้งานใด ๆมาเลยนะครับ เพราะว่ารถหน่วยงานส่วนใหญ่จะนั่งโดยสารเฉพาะด้านหน้าเท่านั้นนะครับเนี่ยสภาพเนี่ยเหมือนไม่ได้โดนใช้งานใด ๆมาเลยนะครับผมตัวเพดานตัวรถก็สะอาดสะอ้าน clean ๆแบบนี้นะฮะ ตามซอกประตูครับ mark สีแต้มสีโรงงานสปอตเมนอาร์ตต่างๆนะฮะจากทางโรงงานอยู่ครบแผงประตูเดิมเลยครับสภาพสวยไม่มีโทรมไม่มีช้ำจุดแปะสติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบเลยนะครับผมมาดูกันต่อในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับ สำหรับด้านท้ายเนี่ยก็สวยเดิมครับไม่มีร่องรอยการชนหนักนะฮะจากด้านหลังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยทั้งหมด 4 จุดนะฮะแล้วก็กล้องถอยไฟท้ายสวยครับสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆพร้อมสปอยเลอร์หลังนะฮะแล้วก็ในส่วนของไฟเบรกดวงที่3นะครับเสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามสไตล์สปอร์ตแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะมาเปิดดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันบ้างนะครับนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ครับที่เก็บสัมภาระนะครับ ก็ถือว่ากว้างขวางมากๆเลยนะครับ สามารถพับเบาะนะเป็นแบบ 60-40 เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่การเก็บสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นนะครับเบาะตรงนี้สามารถพับได้ 60-40 ได้เลยนะครับผมแล้วก็ดูในส่วนของตัวโครงสร้างตัวรถนะฮะน็อตฝาท้ายนะครับไม่ได้มีรอยขยับ ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยซ่อมนะฮะดูได้เลย ไม่มีรอยขยับ ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยซ่อมนะฮะรอยอาร์คเดิมโรงงานนะฮะอยู่ครบ นะครับรอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบ ฝาท้ายเดิมครับไม่ได้มีการแกะซ่อม แกะทำทรงทำสีหรือว่าไปอุบัติเหตุมาแน่นอนครับผมมีรับประกันให้นะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับเส้นสายด้านข้างฝั่งนี้เช่นเดียวกันครับตัวสีผิวตัวรถก็สม่ำเสมอกันเป็นสีเทาเดิมจากโรงงานครับไม่ได้มีการกลับสีเปลี่ยนสีใดๆมานะครับผมดูในส่วนของโครงสร้างตัวรถนะครับประตูด้านหลังฝั่งซ้ายนะสภาพสวยเดิมไม่มีโทรมไม่มีช้ำเลยครับ แล้วก็ตามซอกประตูครับ mark สีโรงงานอยู่ครบนะฮะไม่มีร่องรอยการแกะไม่มีร่องรอยการไขรอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบนะฮะประตูเดิมไม่ได้มีการอุบัติเหตุจากด้านข้าง หรือว่าไปชนจากด้านข้างมาแน่นอนครับนี่ครับสภาพสวยๆเดิมๆเลยนี่คือสภาพแรกรับที่เข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ผ่านการเก็บงานเก็บรายละเอียดใดๆเลยนะครับผม นะครับตามซอกนะฮะ mark สีโรงงานอยู่ครบสีเดิมโรงงานนะฮะเงาเงาสวยๆแบบนี้ไม่มีรอยโป๊ทำสี น็อตต่างๆ ไม่มีร่องรอยการแกะ ไม่มีร่องรอยการขยับครับ หัวน็อตยังคมยังสวยอยู่แบบนี้เลย แล้วก็เพจตัวรถเดิมๆโรงงาน รถเป็นผลิตปี 2019 นะครับ เดือน June ก็มิถุนายนนะฮะ เลขเครื่องเลขตัวถังอยู่ตรงนี้หมด ตรงกับหน้าเล่มแน่นอนครับ ประวัติศูนย์อยู่ครบด้วยนะสำหรับคันนี้นะฮะ อย่างที่แจ้งไปนะครับผมนะรถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะฮะที่ไม่อยากให้พลาดกัน ไมล์แค่ 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับ มาเดี๋ยวเข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ มาเปิดห้องเครื่องดูกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้ได้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.8 ลิตรนะฮะ ก็สะอาดแห้งครับ ไม่มีรอยน้ำมันซึมนะฮะ โครงสร้างเดิมทั้งหมดครับ หัวน็อตคมครับ ไม่มีร่องรอยการแกะจุด mark สีโรงงานอยู่ครบนะฮะ แห้งๆ สวยๆ แบบนี้เลย สปอนเม็ดอาร์ตตรงเบ้าโช้คนะฮะ เรียงตัวครบสวยงามนะฮะ น็อตแต่ละจุดนะฮะ ไม่มีร่องรอยการไข ไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการขูดขีดจากประแจเครื่องมือช่าง แผ่นกันความร้อนสติกเกอร์เดิมโรงงานนะฮะอยู่ครบนะฮะ แล้วก็แผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยครับนะฮะสปอร์ตเป็นอาร์ตเดิมๆโรงงานอยู่ครบๆน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะนะโช้คเดิม ไม่ได้มีการตัดต่อโหลดเตี้ยใดๆเพิ่มมานะ เป็นรถเดิมๆเน้นใช้งานนะคันนี้นะครับผมประวัติศูนย์ก็อย่างที่บอกไปอยู่ครบทุกระยะนะครับผมเช็คศูนย์ตลอดนะฮะสำหรับจุดเด่นของรถคันนี้นะฮะที่ผมจะบอกเลยก็คือเป็นสีเทายอดนิยมที่หายาก แล้วก็เป็นรุ่นรองท็อปออปชั่นเนี่ยจัดเต็มแน่นอนนะไมล์น้อยด้วยครับเพียง 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับ รถประวัติดีนะฮะรถหมดสัญญาเช่า มีประวัติการเข้าศูนย์โตโยต้าตลอดด้วยนะครับผมภายในเนี่ยแล้วก็ภายนอกเนี่ยสภาพสวยเดิมเลยนี่ขนาดยังไม่ได้ผ่านการล้างเก็บงานเก็บรายละเอียดใดๆเดี๋ยวจะมีการล้างแล้วก็ขัดทรงขัดสี ปรับสภาพให้พร้อมใช้งานก่อนจะส่งมอบอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ถือว่าราคาเนี่ยมันจับต้องได้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเบาๆเองเดือนละประมาณ 8,400 บาทเท่านั้นครับเหมาะกับคนที่กำลังมองหานะฮะ SUV ขนาดกลางนะฮะที่ใช้งานในเมืองก็ดูดีครับหรือว่าออกต่างจังหวัดก็มั่นใจด้วยเครื่องยนต์ขนาด 1.8 ลิตรนะคนที่อยากได้รถสวยๆนะฮะทันสมัยออปชั่นครบประหยัดน้ำมันดูแลรักษาง่ายและที่สำคัญราคาไม่แรงนะสำหรับคันนี้นะฮะที่เพจของเรานะการันตีโครงสร้างเดิม 100% ครับไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำครับถ้าซื้อไปแล้วตรวจพบเจอภายหลังยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน 100% เต็มนะครับผมพร้อมกับรับประกันนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศเลยนะครับนาน 1 ปีเต็มเลยนะครับใครที่รอ Toyota C-HR นะสีเทาอยู่บอกเลยว่ามีเข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้น สนใจรีบจองก่อนนะครับ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างคลิปโทรได้แอดไลน์ได้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์และกดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ